สวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการโยชิทีวีกับผมนายโยชินะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Psycho นะครับนะฮะ โอเคนะฮะก็เป็นเกมง่ายๆเล่นกันสบายๆนะครับนะฮะตามสไตล์ของวัยรุ่นนะครับนะโอเคเรามา play กันเลย Oh God this is key e here อ่าผมเอ้ย มันมืดไปนะมันน่าจะมีไฟฉายนะครับนะฮะโอ้นี่มันอะไร โอ้ โอ้เก็บไฟฉายไงเนี่ยโอ้ โอ้เฮ้ย good อ่าโอเค โอ้ อ่า flashlight E get mouse D open door What the fuck โอเคโอเคติดอะไรวะ มิสเตอร์ Chair เฮ้ยวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยเฮ้ย แม่ แม่ทางท้องฟ้าช่างมืดมิดนะครับพระจันทร์เต็มดวงอาจจะมีหมาป่าแถวนี้ก็เป็นได้ เอาล่ะเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างสว่างสว่างสวัยพร้อมพร้อมกับไฟฉายคู่ใจนะครับนะฮะ โอ้วัดอะไรเกิดอะไรขึ้น อะไร อะไร ไม่มี แน่ใจนะ โอเคไปกันต่อ ผมว่าเกมนี้เนี่ยนะครับนะฮะก็ทำสร้างความหลอนได้ไม่ใช่น้อยเลยนะครับถ้ากูจะไปทางไหนได้อีหาล่ะ โอเค เจอประตู อ่าเรากลับไปดีกว่านะครับนะฮะเดี๋ยวเพิ่งมาทางนี้อ่าเราไปสำรวจด้านซ้ายกันก่อนนะครับเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับนะฮะ โอเค let's go to the oh bounce เอ่อมีกุญแจด้วย อ่า get key get ดีฮะอ่าขอบคุณครับ โอเค ผมว่าเกมนี้เนี่ยจะทำให้มันจะทำให้เราสร้างความตื่นตัวได้อย่างมากเลยอาจจะลองโอ้ กรี๊ดอ้าอย่างนี้กันได้กันได้เลยทีเดียวเลยนะครับนะฮะโอเค open the door เออ เออเกลียดเสียงประตูชิบหายเลยครับ <laughs> ไอ้ห่าลาด เฮ้ย มีเตาผิงโง่ๆแน่นอนว่าเกมเตาผิงทุกเกมเนี่ยจะมีเฉพาะเกมที่เท่านั้นนะทุกคนนะครับ <laughs> มิสเตอร์ฮัลโหลมาโอเค นี่อะไรเนี่ย โอ้นักฆาตกร chainsaw แล้วนี่อะไรนะ ดาบ โอ้พิมพ์แป้นพิมพ์ดี Raccoons พิมพ์ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แถวนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยนะโอเค เฮ้ยหมีเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ เออ โอเค โอเค Bounce เมื่อกี้ฉันเจอผีอะนะ แต่ว่า แน่นอนว่ามีหมีด้วยทำให้ฉันหายกลัวนิดหน่อยอะนะ โอเค เราว่าเราจะน่าจะไปต่อกันต่อดีก็ เฮียนั่นอะไรวะน่ะ โอ้โห อุ้ย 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 อย่าทำอย่างนี้ดิ นะ โอ้ what the fuck เฮ้ย มัน umbrella นี่ว่ะ คุณดูตาตรง ข้างๆไอ้ตรงนั้นดิครับ คล้ายๆวิทยุนะครับ ตา ตากล่องอะไรสักอย่าง umbrella ชัดๆ เอ้ย เอ้ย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 เหี้ยตกใจ โอ้ โอ้ ตกใจหมดเลย หันไปสะดุ้งเลย โอ้โห Umbrella เดี๋ยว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 นี่ตกลงกูเล่นเกมเอ่อ Psycho หรือ Resident Evil แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ ตกใจหมดอีฮาราดโอเค เราน่าจะเดิน โอ้โหยอะไร อะไร อะไร ไม่ไม่ มันไม่ใช่อุปสรรคยอดของเราเท่าไหร่นะครับ โอ้ไล่ข้าวโพดนี่วะ อ้าว เสียงซาแม่งหยุดฮะ โอเค โอเค เราน่าจะเดินไปกันต่อเลยนะครับ อาจจะมีอะไรอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ นะ โอเค เดินท่ามกลางทุ่งหญ้า อ่าไร่ข้าวโพด โอ้ย อะไร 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 อะไรน้ำไม่ไม่ก็ไม่ก็ได้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่างแรง เฮีย ไอสัตว์ โอ้ย เย็ดเป็ด กลับมาที่เดิม เฮ้ย อีแม่หอย เชี่ยเอ้ยตกใจหมด อืมวด เก็บก็ไม่ได้เนี่ย เฮ้ยมันต้องให้เราทำอะไรสักอย่าง เฮ้ยเตาผิง อือหือ นะ ก็ตามที่คาดหวังเอาไว้นะอุ้ยเหี้ยตกใจหมดดีไอ้สัตว์ไอ้มึงก็เสือกมาอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค เราจะมา <laughs> ตอนนี้ผม <laughs> เดินตามรั้วอย่างเดียวนะครับนะ ไม่ไม่ไม่ไปตรงระหว่างระหว่างกลางของไร่หรอกครับ ผมไม่มีทางหรอกครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรด้วยนะครับนะ โอเค It's no one's keys ใครแม่งทัก Facebook ตกใจหมด โอ้ยอย่างเรงเลยนี่ โอ้มีทางตรงนี้ให้ด้วยหรือ โอ้ประตู เย่ อ่ะ ชิบหาย เออ ไม่เอาได้ไหม ไม่อะ ไม่มีทางอะครับ ไม่มีทางหรอกครับ ผมไม่มีทางไปตรงนั้นแน่นอนครับ ไม่มีทางครับ ไม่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 มีทาง ไม่ ไม่เอา เปิดดิ มา เปิด กูบอกให้มึงเปิด มึงจะเปิดไหม ไม่เปิด กูร้องฮัลโหลใส่นะเว้ย โอ้ย ขอเลิกขอเลิกแค่เพียงเท่านี้ก่อน ขอสั้นๆก่อนครับ ไม่ไม่ไหวครับ ทุ่งหญ้าอย่างนี้ไม่ต้องมีอะไรแน่นอนครับ ไม่ไหวครับนะ โอ้เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วครับ เปิดดิเฮ้ยเหี้ย